ทดสอบการทำงานจริงแล้วก็พร้อมรายงานผลนะครับ หลังจากเปลี่ยนชิประบบไฟให้กับ Garmin Forerunner อ่า หกสี่ห้า Music นะครับ เครื่องนี้นะครับนี่นะฮะก็บันทึกกิจกรรม ระยะทาง สอง กิโล สองจุดหนึ่ง กิโลนะครับนี่นะฮะใช้เวลา สามสิบเอ็ด นาทีกว่านะครับ ก็ทำงานได้ตามปกติ เซ็นเซอร์ Heart Rate ก็ทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับนี่นะฮะ ก็ตรงนี้ นี่นะฮะปุ่มเลื่อนลงเซ็นเซอร์ Heart Rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ กลับมาแสดงผลภาพได้ตามปกตินะครับ จากตอนแรกที่ลูกค้าแกะซ่อมมาเองนะครับนี่นะฮะก็ทำงานได้ตามปกติ ตรงนี้เราก็จะบันทึกนะครับนี่นะฮะ ก็บันทึกกิจกรรม นะครับ นี่นะฮะบันทึกกิจกรรมได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แสดงผลภาพได้ตามปกติจากตอนแรกที่เครื่อง ไม่สามารถแสดงผลภาพได้นะครับ ก็ลูกค้าแกะซ่อม มาเองทดลองซ่อมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้าน ร็อคลีไบค์ เราก็ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อ กันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณมากครับ นี่นะฮะ ทำงานได้ตามปกติ ขอบคุณครับ